ข่าวนี้ต้องฟังให้จบครับ เพราะเกี่ยวข้องกับการข้ามแดนโดยตรงเลยครับ ล่าสุดเนี่ยมีมาตรการพิเศษที่จะอนุโลมให้ข้ามแดนในบางช่วงเวลาครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านนั่นเองครับ โดยกองกำลังบูรพาครับได้มีคำสั่งอนุโลมให้ชาวกัมพูชา สามารถข้ามแดนมายังประเทศไทยได้แบบจำกัดเวลาครับ เพื่อให้เข้ามาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค โดยแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาแรกเนี่ยก็จะเป็น แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับจำนวน สามร้อย คนครับ ช่วงเวลาที่สองครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกาครับ รับจำนวน สามร้อย คนครับ และช่วงสุดท้ายช่วงที่สามนะครับ ก็คือ สิบสามนาฬิกาจนไปถึง สิบห้านาฬิกาครับ รับจำนวน สี่ร้อย คนครับ และจะอนุญาตเฉพาะการเดินเท้าและจักรยานสองล้อ ผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก และบ้านเขาดิน โดยจะต้องเดินทางกลับภายในวันเดียวครับ พร้อมเน้นย้ำว่าการเปิดด่านครั้งนี้ไม่ใช่การเปิดด่านถาวรครับ แต่เป็นมาตรการควบคุมเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยชนครับ โดยยังอนุโลมให้ผู้ป่วยนักเรียนและกรณีจำเป็นครับ เดินทางได้เช่นเดิม ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีผลจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับ ใครที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ชายแดนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ